แม่ไม่ทำ
พ่อ
ผู้ต้องหาเนี่ย ถูกจับกุมข้อหาฆาตกรรมสามีตัวเองด้วยมีดทำครัวครับตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สน.
เธอใช้มีดแทงสามีตัวเองไปกี่แผลคะ
ทั้งหมด2แผลครับลักษณะแผลเนี่ยเป็นตัว L ครับ
แต่ในนี้เขียนว่าจำเลยบันดาลโทสะ ใช้มีดแทงสามี แต่ลักษณะการแทงเป็นการแทงแบบเจตนาฆ่า
นั่นนี่ครับผมว่า มันดูไม่ make sense เท่าไหร่นะครับ ถ้าเจตนาฆ่าด้วยความโกรธแค้นเนี่ยก็ควรแทงหลายๆแผลสิครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเหยื่อเนี่ยเสียชีวิตแล้วจริงๆงั้นก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะเป็นการป้องกันตัวหรือว่าอาจจะเป็น
ใช่ค่ะ ฉันยังให้ความคิดเห็นไม่ได้ค่ะ จนกว่าฉันจะได้พบ และไต่ถามความจริงจากเธอ สวัสดีค่ะฉันศิริรัตน์ ทางมูลนิธิให้ฉันมาทำหน้าที่เป็นทนายความให้กับคุณค่ะ
ทนายความ ของฉันเหรอคะ
ค่ะ ทางมูลนิธิติดต่อดิฉันมาเพื่อให้ช่วยเหลือคุณในทางคดี
คุณทนายช่วยฉันด้วยนะคะ ฉันไม่ได้คิดจะฆ่าเขาเลย ฉันไม่ได้มีเจตนา ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าเขา ฉันไม่ได้ฆ่าเขาจริงๆนะคะฉันไม่ได้ทำคุณทนายช่วยฉันด้วยนะคะ
ใจเย็นๆนะคะ เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฉันฟังเหตุการณ์เป็นยังไง
ค่ะ
ทำใจให้สบายนะไม่คิดอะไรมาก
ไม่เป็นไร
ขอบคุณพ่อกับแม่มากนะครับ
พ่อยกโทษให้
อืม อ้าวดวงมาแล้วเนี่ย
ดวง ดวง พี่มารับดวงกลับบ้านแล้วนะ กลับไปกับพี่เถอะนะ
ไม่ ดวงไม่กลับ
ดวง กลับเถอะนะ พี่ขอโทษนะดวงกลับไปกับพี่เถอะ นะดวงนะ
ไม่ ดวงไม่กลับ
ดวง ดวงพี่ขอโทษนะพี่สำนึกผิดแล้วพี่จะไม่ทำอีกแล้วนะดวงนะ พี่ขาดดวงไม่ได้จริงๆอะดวงกลับไปกับพี่เถอะนะ นะดวงนะ
ไม่ ครั้งที่แล้วพี่ก็พูดแบบนี้อะ สำนึกผิดแล้วจะไม่ทำอีกแล้ว ดวงจะไม่เชื่อพี่อีก
ดวง พี่ขอโทษนะดวง กลับไปกับพี่เถอะนะดวง ดวง พี่ผิดไปแล้วนะ ดวง ยกโทษให้พี่เถอะนะดวงนะพี่ไหว้ดวงก็ได้นะ
ลุกขึ้นลุก ดวงเอ้ย ยกโทษให้ทันมันเถอะ ดูดิ มันก็สำนึกตัวได้แล้ว เอ็งจะอะไรนักหนาวะ
ถ้าไม่เห็นแก่พ่อแก่แม่นะ ยังไงก็เห็นแก่ไอ้หนุ่มมันด้วย นะมันต้องกลับไปเรียนหนังสือ แล้วถ้าอยู่ที่นี่มันจะเรียนได้ยังไง
นั่นน่ะสิพ่อ
จริงไหมแม่ นะดวงนะ
มาจ้ะ ยินดีต้อนรับ ดวงและลูกกลับบ้านนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่จะเข้าครัวทำกับข้าวเพื่อเลี้ยงฉลองที่พวกเราครอบครัวกลับมาพบพร้อมหน้ากันอีกครั้ง เดี๋ยวดวงกับลูกไปพักผ่อนกันนะ มาแล้วจ้า กินเลยลูกพ่อทำสุดฝีมือเลยนะเนี่ย อ่ะดวง ไม่กินอ่ะ นี่ลองชิมดูนะ กินผักเยอะๆอ่ะดวงเผื่อดวงอยากดูช่องอื่น ช่องนี้ก็ดีนะ ยิง โอ้ย
So it's going to have to go off because
ยิงนี่
there is a spillage of blood.
โอ้ยเล่นอะไรกัน
พี่ ดึกแล้วขึ้นไปนอนเถอะ
Marcelo has got a graze on the arm as well.
ดวง ขึ้นไปนอนก่อนนะเดี๋ยวพี่ดูบอลจบเนี่ยเดี๋ยวพี่ตามขึ้น ไป
Caught over the elbow on the teeth. That could be where the graze is coming from.
งั้นก็ตามใจนะ
จ้ะ
Yeah. Looks like the case. He may have a tooth embedded in the elbow. Close with the corner. Ter Stegen fighting. Zoman Piqué. Marcelo. Ter Stegen stays. It's Ramos, hits the post. Scrambled over the line. It's an unlikely hero. Casemiro.
อะไรวะ หมดแล้ว นี่ก็หมด โอ๊ย โอ๊ยเซ็ง เอาเบียร์มา เอ้ย
นี่เป็นอะไรอ่ะพี่
มานี่ มึงจะไปไหน ฮะนางตัวดี เล่นตัวนักละมึงอะฮะถึงต้องให้กูไปตามถึงต่างจังหวัดอะมึงคิดว่ามึงวิเศษมาจากไหน ฮะ
พี่ฉันขอร้องอย่าทำอะไรเลยนะ
เฮ้ย
แม่
เฮ้ย อย่าทำอะไรแม่นะ มึงอย่าเสือก
ลุง พี่อย่าทำลูกเลยนะฉันขอร้อง
มึงสองตัวเนี่ยมันเลี้ยงไม่เชื่อง หยุดมึงจะไปไหน
เจ็บไหม แผลนี้ ฉันโดนพัดลมฟาด ฉันต้องเย็บถึง8 เข็ม ส่วนแผลนี้
พอแล้วค่ะ ไม่ต้องเล่าแล้ว
แต่เขาไม่ทำร้ายฉันต่อหน้าลูกฉันอย่างเดียวนะคะ คุณทนายพอจะทราบใช่ไหมคะ ว่าที่บ้านฉันเปิดร้านอาหารด้วย ทุกครั้งที่เขาเมามา เขาจะมาทำร้ายฉันต่อหน้าทุกคน ฉันทั้งเจ็บ ทั้งอาย ฉันไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครจริงๆ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ว่าการนึกย้อนถึงเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้น มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดใจแค่ไหน แต่ว่า ฉันจำเป็นต้องขอให้คุณ เล่าเรื่องวันเกิดเหตุให้ฉันฟัง
ดวงเปิดประตู เอ้ย ทำอะไรอยู่วะ เฮ้ย มึงเป็นใครเนี่ย มึงมาทำอะไรในบ้านกู
ผมลูกพ่อไง
ใครพ่อมึง นี่กูออกไปแป๊บเดียวอีดวงพาชูเข้ามาอยู่ในบ้านเลยเหรอ ฮะ
พ่อนี่ผมเองลูกพ่อไง
ลูกเหรอไอ้ชู้มึงเป็นชู้เหรอเป็นชู้กับเมียกูเหรอ
น้อง
แม่ หนีไป พ่อเขาคิดว่าแม่เป็น
ดวง ไปไหน นี่ วันเนี้ยต้องมีคนตายโหง
มันเป็นอุบัติเหตุ แต่ตำรวจไม่เชื่อฉัน เขาบอกว่ามันจะบังเอิญเกินไปไหมที่มีดทำครัวมันจะไปตกอยู่ตรงนั้น แล้ว มันมีบาดแผลถูกแทงจากข้างหลังด้วย หลักฐานยืนยันอะไรฉันก็ไม่มี ตอนนั้นลูกชายฉันก็สลบ ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ฉันต้องติดคุกแน่ๆเลยค่ะคุณทนาย แล้วถ้าฉันติดคุก ลูกชายฉันจะอยู่ยังไงอะคะ คุณทนายช่วยฉันด้วยนะคะ นะคะ
คุณดวงคะ ฉันสัญญา ฉันจะพยายามช่วยคุณสุดความสามารถค่ะ
ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณคุณทนายจริงๆ คุณคือความหวังเดียว และความหวังสุดท้ายที่ฉันมี คุณคือความหวังเดียว และความหวังสุดท้ายที่ฉันมี
Battered Woman Syndrome คืออาการที่ถูกกระทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง จนส่งผลทางจิต และกลายเป็นผู้กระทำเอง BWS นี่แหละ ที่จะเป็นเชือกที่ดึงเธอขึ้นมาจากบ่อน้ำ และจะทำให้สังคมเข้าใจผู้หญิงที่ถูกกระทำความรุนแรงมากขึ้น
คดีนี้นะครับนับเป็นคดีแรกๆเลยนะครับที่ทางมูลนิธิของเราเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือจำเลย หรือผู้เสียหายกรณีความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนั่นเองครับ
แล้วผลพิจารณาคดีเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณดวง จะโดนรับโทษไหมครับ
น่าเสียดายนะครับ ที่ตอนนั้นในศาลเนี่ยเราไม่สามารถบันทึกภาพหรือเสียงไว้ได้ แต่ พี่ได้บันทึกไว้ในนี้แล้วนะนี่พี่เลยจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยทางทนายหญิงเนี่ยได้ให้ศาลพิจารณาว่าจำเลยเนี่ยเป็นเหยื่อที่ถูกกระทำอย่างต่อเนื่องจนเกิดเป็นภาวะ Battered Woman Syndrome นั่นเองครับ
Battle Woman Syndrome มันคืออะไรครับ
Battered Woman Syndrome เนี่ยคืออาการที่ถูกกระทำซ้ำอย่างต่อเนื่องจนส่งผลทางจิตจนกลายเป็นผู้กระทำเสียเองกรณีนี้เนี่ยนายทันผู้เป็นสามีเนี่ยทำร้ายนางดวงผู้เป็นจำเลยส่งผลทางด้านร่างกายและก็จิตใจมาโดยตลอดนะครับนางดวงเนี่ยก็เลยเกิดอาการหวาดกลัวแล้วก็ใช้ความรุนแรงเนี่ยตอบโต้กลับไปแต่ในทางคดีความเนี่ยถือว่าเป็นการป้องกันตัวนะ ไม่ใช่การฆาตกรรม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เมื่อศาลรับฟังข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะศาลจึงตัดสินคดีความนี้ว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นการป้องกันเกินสมควรแก่เหตุ แต่ เนื่องจากจำเลยเนี่ย ไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนแล้วมีภาระต้องอุปการะเลี้ยงดูลูกศาลจึงให้รอการกำหนดโทษเป็นเวลา2 ปี และให้เข้ารับคำปรึกษา ที่คลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมของศาลเป็นเวลา1 ปีนั่นเอง เป็นไงบ้างครับคุณทนาย การบรรยายของผมเนี่ยดีไหมครับ
ก็ เข้าใจง่ายดีนะคะ แต่ ติด over acting ไปนิดนึงอะ
แหมการบรรยายเนี่ยก็ต้องมีการใส่สีตีไข่ดิครับไม่งั้นคนฟังเนี่ยเขาก็หลับหมดสิครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าคุณเนี่ย มีส่วนช่วยเหลือพวกเขา
เพราะฉันคิดว่า ผู้หญิงไม่ควรอดทนกับความรุนแรง ไม่ว่าจะกรณีใดๆ เพราะความรุนแรงในครอบครัว เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยเหลือดูแลกัน เพราะความรุนแรงในครอบครัว ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนในสังคม ต้องดูแล
หากคุณถูกทำร้ายหรือพบเห็นความรุนแรงในครอบครัว สามารถแจ้งเหตุได้ที่ตำรวจหรือศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันการกระทำความรุนแรงในครอบครัว กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ 76 จังหวัด หรือโทรสายด่วน 1300 ศูนย์ช่วยเหลือสังคม โทรฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์